นะ มาเด้อค่ะ กินยำหอยนางรม แล้วก็มีกุ้งสดนะคะ กะนี่หอยนางรมก็ต้องกินกับผักกระถินอ่อนเนาะ แรดิชกรอบๆ ชิมก่อนเด้อ อื้อหือ โอ้ย หวาน ยำหอยนางรมฉ่ำๆ นะ กุ้งสด หวานๆ เนาะ ตักน้ำปลาร้าราด ราดอย่างนี้นะคะ ขาดไม่ได้ก็ขนมจีน มันก็ต้องมีขนมจีนได้เนาะ กินยำนี่ ราดน้ำยำลงไปเนี่ย หวาน หอยนางรมกับผักกระถินเนี่ยเข้ากันดีแถะ กินผักกระถินอ่อนเข้าไปนี่หอยนางรมหวานจ่วยเลย ซดน้ำยำนัวๆ เนาะ ม้วนขนมจีนเข้า โอ้ย น้ำยำนัวดีแท้ นี่ล่ะ นี่ น้ำยำฉ่ำๆ ไหม พอได้กินแล้วมันก็กินต่อเนื่อง ก็ไม่มีเวลาคุยเนาะ แซ่บ นัว อิ่มแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ